สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ สวัสดีสมาชิกทุกคนนะครับ กับสวัสดีกับทางช่องศรัทธาปาฏิหาริย์นะครับ ก็ขอให้ปาฏิหาริย์ขอให้สิ่งดีๆนะครับ เกิดกับสมาชิก เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านเลยนะครับนะ ก็เหมือนเดิมนะครับ ก่อนที่จะเข้าไปในเนื้อหาของคลิปนะครับขอย้ำคำเตือนกันก่อนนะครับ ว่าให้รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้น นะครับ หรือรับชมเพื่อ ความมงคลเท่านั้นนะครับ ตัวเลขเป็นเลขมงคลนะครับ ไม่ใช่เลขสูตร ไม่มีสูตรให้ไม่มีสูตรแจกนะครับ และไม่มีการทำสูตรอะไรใดๆให้ดูทั้งสิ้นนะครับ ในเมื่อตัวเลขนะครับ เป็นตัวเลขมงคลและการวิเคราะห์ก็เป็นความเห็นส่วนบุคคลนะครับ ก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับ ในการรับชมรับฟังคลิปวิดีโอด้วยนะครับผมเนาะ และที่สำคัญนะครับ ทางช่องเราไม่สนับสนุนการพนันห้ามเล่นการพนันโดยเด็ดขาดนะครับเนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีเกิดความมงคลทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ คลิปวิดีโอนี้ เป็นการวิเคราะห์นะครับ เลขมงคลฮานอยนะครับ ประจำวันเสาร์ที่ สิบเอ็ด นะครับ วันเสาร์ที่ สิบเอ็ด เดือน หก นะครับ ปี หกห้า นะครับ ก่อนที่จะเป็นวันเสาร์ที่ สิบเอ็ด นะครับ มาดูวันศุกร์ที่ สิบ กัน มาตัวไหนบ้างนะครับ ไม่มาตัวไหนบ้างนะครับ ก็รอบ สี่โมงนะครับ ผล สาม สี่ เจ็ด นะครับ สอง สี่ สาม สี่ เจ็ด สอง สี่ เจ็ด กับ สอง มาหมดนะครับ ตัวที่ผมไม่ประกบให้ครับ มีใครดักตัวที่ผมไม่ประกบให้ไหมครับ สอง หนึ่ง สอง สาม สอง ห้า ออก สอง สี่ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สอง เจ็ด สาม ออก เจ็ด สี่ สำหรับรอบนี้นะครับ ฉะนั้นนะครับวิธีการดักที่ผมบอกนะครับ งวดต่อไปก็จะมี นี่นะครับ สี่ เจ็ด และ สอง วันนี้มีอยู่ สาม ตัว เพราะว่าเลขสี่มันออกซ้ำกัน เห็นไหม นะครับ แต่นะครับสมาชิกแต่ระดับระดับต้นขึ้นไปนะครับ ผมได้พิมพ์ให้ใน ชุมชนนะครับว่า สอง สี่ รอง เจ็ด นะครับ สอง กับ สี่ นะครับ รองคือ เจ็ด นะครับ ก็มาดูกันรอบต่อมานะครับ รอบต่อมานะครับ ผมบอก สอง กับ ห้า นะครับ จะมี สอง กับมี ห้า นี่พี่เห็นไหมก็คือรอบ ห้าโมงนะครับ ผลก็คือ เจ็ด หก สี่ นะครับ ห้า แปด นะครับ เจ็ด หก สี่ ห้า แปด ห้า นะครับ แปด เด่นตัวเดียวเริ่มมาตั้งแต่ตัวแรกนะครับ และ แปด ห้า ผมไม่ได้เอา เห็นไหม มาตัวที่ผมไม่ได้เอาครับ นะครับ มาตัวที่ผมประกบเว้นช่องว่างให้นะครับ ใครจะดักก็ดักเลยนะครับ ผมบอกแล้วนะ นะครับ เด่นนี้มาหมดนะครับ มาตรงเวลาในตัวนี้นะครับ อืม และ ดักที่ผมบอกครับ สี่ ครับ นี่นะครับ เห็นไหมสี่ ไม่ว่าจะเป็นสมาชิกอันนี้มันก็เหมือนกันวันนี้มันมีแค่สามตัวนะครับมันเหมือนกัน นะครับทีนี้มาดูหกโมงนะครับหกโมง ผมบอกแปดสองห้าไม่มานะครับไปมาเลขเจ็ด นะครับออกสามเก้าหนึ่งครับเก้าเจ็ด นะครับสามเก้าหนึ่งเก้าเจ็ดมาเจ็ดเห็นไหมประกบไม่ถึงเจ็ดเก้าครับไปออกตัวที่ผมไม่ประกบ นะครับผมแค่ประกบแค่สามคู่นะครับไม่ได้ประกบเยอะนะทุกคนนะเออผมก็ประกบแค่สามคู่นะครับ ก็เจ็ดมา นี่สำหรับสายดักนะครับ สายดักเดินดีมากนะครับสายดักนะครับมันจะเหลือแค่น้อยตัวนะฮะเจ็ดอ่านี่นะครับ ดักก็มาทั้งสมาชิกระดับต้นขึ้นไปนะครับในโพสต์ชุมชนก็มาในส่วนของเจ็ด นะครับ ทีนี้มาดูรอบ อ่าสุดท้ายหนึ่งทุ่มนะครับหนึ่งทุ่มผมบอกเจ็ดไม่มาล็อกเจ็ด นะครับไปมาห้าครับ นะครับ ดีที่มาให้นะครับเข้าหกห้า นะครับศูนย์หกห้าหกหนึ่ง นะครับ ห้ามานะครับหกห้าห้าหกยังมาติดให้รอบสุดท้าย นะครับแต่ก็มาน้อยนะครับก็ถือว่ามาน้อยนะครับวันนี้นะอืมมันไป กองกันอยู่แถวนี้ นะครับก็มาถึงนี้ แล้วก็มารอบสุดท้ายตรงนี้ นี่นะครับก็สายดักก็ไม่พลาดอยู่ดีสายดักก็พออาจจะ หอมปากหอมคอบันเทิงกันนิดหน่อยนะครับอาจจะไม่บึ้มบั้มเท่าไหร่นะครับมันต้องมาอีกแหละนะครับวันนี้ก็มาหนึ่งคู่นะพรุ่งนี้น่าจะขอให้มาหลายกว่าหนึ่งคู่นะ อืมผมก็หวังว่านะครับ อ่ะมาดูกันต่อนะครับ นี่มงคลฮานอยนะครับ ตัวเด่นไม่เคยพลาดเลยนะครับสองร้อยเจ็ดสิบเอ็ดนะครับ งวดที่สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ดนะ ตัวเด่นพรุ่งนี้นะครับ สอง ห้า หก เก้า สองสี่ผมจะพูดน้อยนะครับเดี๋ยวผมจะเขียนเอา สองห้า หก เลขหกสองห้านะครับเอ้ย หกสองหกห้าหกเจ็ดหกแปดหกเก้า หกสี่หกหนึ่งหกสามหกศูนย์ไม่มี นะครับมีแค่สามคู่ไม่มี นะครับตั้งข้อสังเกตนะตั้งข้อสังเกต วันนี้นะครับ วันที่ สิบเนี่ยผมบอกว่าจะมาเบิ้ลหามไม่มานะครับพรุ่งนี้ครับนะวันเสาร์ ตามอีกหนึ่งวันนะครับเหมือนวันนี้นะมาแปดห้าเพราะว่าผมบอกใน สมาชิกเนี่ยบอกว่าแปดห้าตัวเดียวนะครับแต่เข้ามาย้อนให้วันนี้นะครับสำหรับวันที่สิบเอ็ด นะครับ นะวันนี้สิบเอ็ดนะ ผมลืมเขียนวันที่อ่ะ สิบเอ็ดนะครับเดือนหกนะครับปีหกห้านะ อืมก็ เบิ้ลหามสามเวลา มีแค่สามเวลาเท่านั้นนะครับที่อาจจะมาก็คือห้าโมงหกโมงและหนึ่งทุ่มเหมือนเดิม นะครับ หนึ่ง สอง ห้า สอง ห้า หก หก ห้า เก้า ศูนย์ เก้า ห้า ปึ๊บปึ๊บ หก เก้า ห้า ดูรอบสี่โมงเหมือนเดิมนะครับดูรอบสี่โมงเหมือนเดิมนะทุกท่าน พิกระปกอันนี้ V นะครับ น่าจะชัดนะครับตัวเล็กแต่ชัดนะผมอยากให้เห็นภาพรวมนะครับเหมือนเดิมไล่กันไปตามนี้นะครับ เด่นพรุ่งนี้ก็จะมี <coughs> หนึ่ง สอง ห้า หกและเก้า นะครับ เหมือนเดิมนะครับระวังเบิ้ลหามและชุดในนี้ สาม ชุดสามตัวนะครับชุดสามตัว นะครับระวังระวังนะ ไม่น่าจะหลุดจากนี้ ไม่น่าจะหลุดจากนี้ พรุ่งนี้นะครับจะเป็นแบบนี้ ถ้าสมมติสี่โมงเนี่ย นะครับ ตัวไหนตัวหนึ่งมาในนี้นะครับ ตัวไหนตัวหนึ่งมาในนี้และถ้าและที่สำคัญแคบๆก็คือสอง ห้าและหกถ้ามีตัวไหนตัวหนึ่งในนี้ น่าจะเด้งนะครับ สำหรับพรุ่งนี้ ก็คือวันที่สิบเอ็ดเนี่ยน่าจะเด้งถ้ารอบสี่โมงมีสอง ห้าหรือหกตัวไหนตัวหนึ่งให้พิกัดตัวนั้น นะครับ น่าจะเด้ง นะครับน่าจะเด้ง และถ้าเบิ้ลหามน่าจะอยู่ในนี้ นี่คือเลขมงคลนะครับก็โปรดใช้วิจารณญาณด้วยนะครับก็ อย่าลืมนะครับถ้าใครชอบนะครับก็อย่าลืมฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องเรานะครับก็ขอให้ทุกคนโชคดีทุกท่านนะครับผมขอบพระคุณสวัสดีครับ